ตู้ตู้เต็มเลย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด สวัสดีเพื่อนๆครับผม โอ้ ดูดิ ตู้บลูทูธเต็มไปหมดเลย ลูกค้าก็รอช่างก็เร่ง <laughs> ดูครับผม อันนี้ สิบกว่าใบ ลูกค้าก็รอ เร่งให้ทุกคนนะครับผมใจเย็นๆ เร่งให้ทุกคน มีสีน้ำตาล อันนี้อันนี้อันนี้ก็เรียกน้ำตาลไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เรียกน้ำตาลเข้มเนี่ยน้ำตาลเข้ม จะออกน้ำตาลใสๆ อันนี้สีดำ มีสีน้ำเงิน สีเขียว มีสีครีมด้วยนะครับ สีครีม ครีมออกขาวๆนะครับ เอ่อ <laughs> ครีมออกขาวๆนี่เพื่อนๆ ครีมสวยๆ สีครีม นี่นี่สีน้ำตาลไหมจะเป็นแบบนี้ ดูน้ำตาลไหม น้ำตาลไหมเขา มันจะออก เป็นน้ำตาลไหมไปเลย สีดำ สีน้ำตาลไหม สีเข้ม โอ้ เยอะมากเลย ประกอบแบบ หัวหมุนกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ส่วนนั้นก็เสร็จแล้วนะ สีดำ ห้าใบ อันนี้รอส่งครับผม รอเทสส่ง นู่น อันนั้นชุด ชุดทาน <laughs> ชุดทาน เดี๋ยวพามาดูชุดทาน โอ้ ชุดฐานคือ แปลกๆ เนี่ย ฝัง วี เอ็ม เอส ไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ฝัง Step Up ไปด้วย ชุดฐาน ใจเย็นๆนะครับ ดูแอมพัง แอมพัง ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ เร่งให้ทุกท่านเลยนะครับผม เร่งให้ทุกคนเลย เป็น วันนี้เป็น เป็น เป็น สองจุดหนึ่ง หมดเลย เป็น สองจุดหนึ่ง สเปค standard หมดเลย เยอะมาก ตัดอยู่ข้างนอกอีก ส่วน สองจุดศูนย์ เงียบไปแล้ว อันนี้ สองจุดศูนย์ ซาซาแล้ว นี่เหลือแต่ สองจุดหนึ่ง ดู อันนี้คือเพจ ไม่ได้ไม่มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลย มัวแต่นั่งประกอบตู้ โอเคครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พามาดูเฉยๆคิดถึง สีเขียว เดี๋ยวจะเร่งประกอบให้นะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิป โอเคครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยวผมเร่งให้ทุกใบ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.